เสนาบดีตอนที่6เจ้า ข้าทำไมรึ ไปกันเถอะ เฟิงหลิงหลาน เจ้าปล่อยข้านะ หากเจ้ากล้าแต่งกับข้าแล้วก็ ข้าจะป่วนจวนของเจ้าให้โกลาหลม่านไปเลย โกลาหลม่านหรือ ฟังดูครึกครื้นดีนะ วันนี้หนีไม่สำเร็จ วันต่อไปฉันคงหนีไม่ได้อีกแล้ว ฉันจะต้องใช้โอกาสสุดท้าย รุ่ยอ๋อง ข้าน้อยไม่ได้ตั้งใจเหยียบรองเท้าของท่านนะเจ้าคะ ข้าน้อยปัดเสื้อผ้าของท่านจนสะอาดแล้ว ขอร้องท่านอย่าลงโทษข้าน้อยเลย รุ่ยอ๋องได้โปรดปล่อยข้าน้อยไปเถิด ข้าน้อยไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ข้าน้อยมอบสมบัติทั้งบ้านชดใช้ให้ท่านแล้ว จะไม่ปล่อยใช่ไหม ดูสิว่าฉันจะจัดการยังไง รุ่ยอ๋องคนนี้คงอดไม่ได้ที่จะแสดงความโกรธหรอก ผู้หญิงคนนี้แค่เหยียบเท้าเขา เขาถึงกับทำเช่นนี้เลยหรือ ท่านรุ่ยอ๋อง ข้าน้อยมีคู่หมั้นแล้ว มิอาจเป็นนางบำเรอของท่านได้ ข้าน้อยยังมีย่าอายุ60ต้องดูแล มีน้องชายที่ต้องเลี้ยงดู ขอร้องท่านได้โปรดปล่อยข้าน้อยไปเถิด สวรรค์ช่างน่าสงสารจริงๆ ต่อให้ท่านเป็นท่านอ๋อง ก็รังแกชาวบ้านไม่ได้นะ รุ่ยอ๋องทำเกินไปแล้ว เจ้าคิดจะทำอะไร ข้าน้อยไม่พูดแล้ว ข้าน้อยจะไม่พูดอะไรแล้ว เจ้าค่ะ ข้าน้อยสำนึกผิดแล้วได้โปรดอย่าทำร้ายน้องชายของข้าน้อยเลย ท่านรุ่ยอ๋อง ท่านปล้นคนข้างถนน ท่านทำการเหมาะสมหรือเปล่าขอรับ ผู้หญิงคนนี้แสดงได้สมบทบาทจริงๆ คุณชาย ท่านรุ่ยอ๋อง นางทำรองเท้าของท่านสกปรก เท่าไหร่ขอรับ ข้าน้อยจะชดใช้ แทนนางเอง อูอี เจ้าไปเชิญท่านอัครมหาเสนาบดีมา ให้เขามอบความเป็นธรรมกับคุณหนูรอง ขอรับ นี่อูอี เดี๋ยวสิ
เขาที่ฟ้าชื่อเรื่องอะไรอะ
คุณชายรีบไปเถิด ข้าไม่อยาก ให้ท่านต้องลำบาก ข้ารู้ว่าในโลกนี้ยังมีคนดีก็พอแล้ว แม่นางซู เจ้าวางใจ ซงโม่พบเห็นเรื่องเช่นนี้ จะนิ่งดูดาย ไม่จัดการอะไรเลยได้ยังไงล่ะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนมีความยุติธรรมอย่างแรงกล้า ขืนฉันยังอยู่ที่นี่จะต้องถูกเปิดโปงแน่ๆ ท่านรุ่ยอ๋อง ข้าน้อยจะไปกับท่าน ท่านอย่าทำให้ คุณชาย ซง ต้องเดือดร้อนนะเจ้าคะ ข้าไม่ทำให้เขาเดือดร้อนแน่ หรอก แค่ให้ท่านอัครมหาเสนาบดีซูมาตัดสินความยุติธรรมเท่านั้นเอง ข้าไม่ทำให้เขาเดือดร้อนหรอก แค่ให้ท่านอัครมหาเสนาบดีซูมา ตัดสินความยุติธรรมเท่านั้นเอง ข้าจะกลับจวนเอง รุ่ยอ๋อง ท่านเรียกหากระหม่อม หรือขอรับ ฮะ จบกัน